อ่ะนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนทุก ท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาเช็ค ทีวีนะครับทีวีสามสิบสองนิ้วนะครับนี่รุ่นรุ่น ยู เอ สามสอง เอฟ เอช สี่ศูนย์ศูนย์สามนะครับ อาการ ไฟไม่เข้านะครับไฟไม่เข้า น่าจะเกี่ยวกับภาคจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับเสียบปลั๊กแล้ว ไม่ติดเลย นะครับนี่ เงียบ ไฟ backlight ก็ไม่ติดไฟ standby ก็ไม่ขึ้นนะครับอ่ะมาดูกันว่า มันเป็นยังไง มาดูในส่วนของ อ่าภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟก่อนนะครับว่า ไอตัวภาคจ่ายไฟนะครับมัน เป็นยังไงนะครับ ช่างกบจะเช็คในส่วนของ ไฟ สามร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยว ซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนแป๊บหนึ่งครับ จะได้เห็น อ่านะครับ มันมีไฟมาจ่ายไหมนะครับ ปึ๊บ เปิดแล้วนะครับ จิ้มไปแล้วนะครับ อ่ามีไฟไม่จ่ายสามร้อยห้าโวลต์นะครับสามร้อยห้าโวลต์มีมา แล้ว ไฟห้าโวลต์ไฟ สามจุดสาม ไฟ อ่า สิบสอง สิบสามโวลต์มันมีออกมาไหมตรงนี้จะเป็นไฟสิบสามโวลต์นะครับนี่ เดี๋ยว ที่มันเขียนไว้เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ ที่มันเขียนว่าสามอ่าเห็นไหมครับสิบสามโวลต์ตรงนี้ตรงไดโอดตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจับกราวก่อนหา ปากคีบนะครับจับกราวก่อน คีบตรงไหนเลยคีบตรงไหนก็ได้นะครับอ่า เอาเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีนะครับ ไฟ backlight ออกไหม ทำไมมันออกสองร้อย แปลกๆอ่ะ อาการแบบนี้นะครับเกิดจากอะไร standby ก็ไม่ออกนะถ้าไฟสิบสามไฟพวกนี้ไม่ออกนะครับ มันจะมีเดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับเราปิด ปิดแล้วก็เอาบอร์ดออกมาเช็คเลยนะครับ บอร์ดออกมาเช็คเลยเดี๋ยวอันนี้ก็ต้อง discharge ก่อนนะเพราะว่า ในส่วน ไฟมันค้าง C อยู่แล้วนะครับ โอเค discharge เรียบร้อย ปลดตัวนี้ออกเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ เอาไอ้บอร์ดตัวนี้ออกมาเช็คข้างนอกเลยก็ได้นะครับเช็คข้างนอกเลย ทำการแกะตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อที่ หรือออกมานะครับมาเช็คข้างนอก เลยก็ได้นะครับว่า อะไรมันเสียนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะป้อนไฟเข้าแล้วก็วัด นะครับมันจะมีบอกนะครับว่า อ่าเนี่ยฝั่งนี้จะมีสิบสอง สิบสามโวลต์ แล้วก็ ไฟ power on นะครับ สามจุดสาม หรือ สามจุดสอง นะครับมันมันต้องมันออกเลยนะครับ ของ Samsung นะครับ มันจะออกมาหมดเลยนะครับส่วนมาก หงายท้องขึ้นมาก่อน ท้องหงายหงายท้องขึ้นมา ก็จะได้วัด เสียบปลั๊ก นะครับเปิดปั๊บขึ้นมาอ่ากราวตรงไหน กราวตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยว เอากราวฝั่งนี้ วัดดูซิมันมีไฟสักจุดไหมไม่มี นี่ก็ไม่มี ก็ไม่มี หรือจะวัดตรง C filter ก็ได้ไม่มี นะครับ ไม่มีปกติจะมีไฟออกตรงนี้นะครับไดโอดไดโอดที่มัน ขนานกันมาเนี่ยตัวนี้นะครับสองตัวนี้ มันไม่มีไฟออกนะครับก็แสดงว่าส่วน switching นี่ไม่มีเห็นไหมครับ switching มันมีปัญหา เวลาปิดนะครับก็ต้อง discharge ก่อนนะครับเพราะว่าไฟมันค้างแน่นอน ถ้ามันไม่จ่ายที่โหลดก่อนนะครับมีมีค้างแน่นอน ไฟนี้ออกนะครับหรือว่าเป็นที่ MOSFET นะครับมันช็อตมันเสียหรือเปล่าเดี๋ยว นี่ขา MOSFET นะครับ ปึ๊บสลับดู ขา drain ขาซอสนะครับอ่าไม่ไม่ไม่ช็อตนะครับอ่า ศูนย์จุดสี่ ฝั่ง drain ฝั่งอ่า gate ก็ไม่ช็อตนะครับปกติ นะครับ เอหรือว่า ไอ ซี ตัวนี้ไม่ทำงาน พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้มันมันมีปัญหาหรือเปล่า อันนี้อาการนี้ก็ต้องไล่จาก switching ก่อนนะ ว่า switching มันทำงานไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลองวัดไฟเลี้ยง ไอ ซี ดูสิ หรือจะวัดในส่วนของไดโอดก็ได้นะครับ ที่เป็นไดโอดอ่ะ อ่า นี่พวกนี้ อ่า ศูนย์จุดห้า โอเค วัดสลับ อ่า ศูนย์จุดสี่ โอเค วัด R ตัวนี้สิ น่าจะเป็น R ชั้น โอเคไม่ขาด R ชั้น ตัวไหนมันช็อตกันแน่วะไฟก็เข้านะ ไฟเข้าอยู่ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวไหนมันเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวลองวัดไฟ ไฟเลี้ยงไฟอะไรของ ตัวนี้ก่อน ฝั่ง switching นะว่ามันเป็นยังไงปึ๊บเปิดขึ้น ต้องระวังดีๆนะครับ เดี๋ยวไฟดูด ลบอยู่ฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวจะมาเช็ค ปึ๊บ สองร้อยเก้าสิบเก้า ยี่สิบสี่โวลต์ สิบสี่ สิบสาม ทำไมมันสวิงไปสวิงมาแบบนี้ เดี๋ยวลองวัด opto ทำงานไหม opto ฝั่งขาหนึ่งขาสองนะครับ ไม่ทำงาน ฝั่งนี้ ก็ไม่ทำงาน ช่างกบลองเช็ค opto แล้วนะครับ opto ไม่ทำงานนะครับ ฝั่งไดโอดนะ ถ้าเรากิ้ม ถ้า opto ทำงานนะครับ มันจะมีแรงไฟมาจาก output นะครับ จากฝั่งขาออกนะครับ มันต้องได้ประมาณหนึ่งโวลต์นะครับ ฝั่งไดโอดนะขาหนึ่งขาสอง ถ้าฝั่ง switching มันปกติมันก็น่าจะทำอันนี้ฝั่ง switching มันมันมันน่าจะผิดปกติ ส่วนไฟในส่วนของ ไอ ซี คือถ้าเราเช็คในส่วนของ MOSFET พวกนี้ แล้วก็พวกไดโอดอะไรต่างๆ แล้วก็ R shunt R shunt พวกนี้นะครับ อาเช็คกระแสนี่ ถ้ามันไม่ขาดพวกนี้นะครับ ถ้ามันไม่ช็อตนะครับ ก็คือว่าคิดว่าฝั่ง switching นะครับ ฝั่ง switching ไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เราก็ไม่เช็คในส่วนไดโอดฝั่งขาออกนะครับ ช่างกบก็ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวไหนเสียนะครับ ตัวนี้ก็อาการนี้ก็เพิ่งเจอเหมือนกัน จริงๆมันก็อาการนี้มันมันเสียได้หลายจุดนะครับ บางทีไฟไม่เข้า ถ้าเกิดว่าไฟไม่เข้าแล้วเช็คฟิวส์ฟิวส์มันขาดเนาะ ส่วนมากก็ฟิวส์ขาด พวก MOSFET มันช็อตใช่ไหมล่ะ แต่นี่ฟิวส์ไม่ขาดไฟสามร้อยมี MOSFET ไม่ช็อต พวกไดโอดต่างๆในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ R shunt พวกนี้มันมันไม่ขาดไม่ช็อต ก็เป็นไปได้ว่าฝั่งขาออกมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะวัดไดโอดพวกไดโอดนะ เคยเจอพวกไดโอดมันมันช็อตนะครับ แล้วทำให้ขาฝั่ง switching มันไม่ทำงานนะครับอ่ะเดี๋ยวจะวัดทีละจุดไป เอาแบบวัดปี๊ดเลยแล้วกันนะครับถ้าไม่ขาดก็คือไม่มีเสียงปี๊ดแน่นอนไดโอดนะครับแต่ถ้าอยากวัดว่ามันช็อตมันมันช็อตไม่ช็อตนะครับพูดถึงช็อตไม่ช็อตนะนี่วัดช็อตไม่ช็อตก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาวัดว่ามันขาดไหมอ่าโอเคไม่มีช็อตนะครับ ชุดนี้อันนี้ L นะครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกเหมือนจะเจอแล้วนะนี่นี่ปี๊ดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับปี๊ดเลยน่าจะใช่ละมั้งนี่เดี๋ยวเดี๋ยววัดแบบอ่าเป็นไดโอดดีกว่านะครับอ่าตัวนี้โอเคสี่ ศูนย์จุดสี่ตัวนี้ได้ไหมเผื่อมันขาดเนาะโอเคเพราะว่าไอตัวไดโอดของช่างกบมันไม่มีปี๊ดไงแต่ว่ามันจะมีสัญปี๊ดตัวหนึ่งอ่าโอเคนะศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนมันช็อตนะครับ เดี๋ยว ต้องถอดถอดออก ไปทีละตัว อ่าได้ทำการถอดออกรอยนะครับรอยออกวัดแล้วว่ามันจะช็อตกี่ตัว ปีดเลย เจอสาเหตุแล้วนะครับ อ่าตั้งนาน อ่าตัวนี้ช็อตนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ปีดแต่ตัวนี้ปีด ลองวัดแบบไดโอด อ่าตัวนี้ซิ สลับปุ๊บ โอเค ศูนย์จุดสาม ตัวนี้ ไปแล้วกลับบ้านเก่าแล้วครับอ่าลองใส่ตัวนี้คืน เรามา test ดู ส่วนมากฝั่งอ่า พวกไดโอดแบบนี้จะเป็นช็อกกี้นะส่วนมากเจอแต่เป็นช็อกกี้ ที่ขาออกแบบนี้ที่ขนานกัน เจอแต่ช็อกกี้ไดโอดนะช่างกบหมดด้วยช็อกกี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสั่งของมาลอง test ตัวเดียวก่อน นะ test ตัวเดียวนะว่ามันจะใช้ได้ไหม โอเคลอยไว้ ไว้เงี้ย เดี๋ยวจะวัดไฟดู ว่าไฟมันจ่ายไหม ถ้าจ่ายก็แสดงว่าใช้ได้ใส่เครื่องได้เลย เปิด ปุ๊บ อืมมาจิ้มเลยนะครับ อ้าวสิบสองโวลต์ออกแล้วครับ สองจุดสอง สามจุดสอง อันนี้ สามจุดนั้นจะเป็นไฟไฟ power on อ่ะ สี่จุดสี่ โอ้ออกแล้วครับออกแล้ว อ่าเดี๋ยวรีชาร์จก่อนแล้วก็ไปใส่เครื่องดูแป๊บอ่าจะลองเปิดดูนะครับปึ๊บ เอาไฟแดงขึ้นแล้วโอ้ย <laughs> ตกใจหมด ไฟแดงขึ้นแล้ว ขึ้นมาอย่าง นี่ไง ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ไง เห็นไหม เอช ดี เอ็ม ไอ เดี๋ยว ยังไงครับมาแล้ว เนี่ย ไม่มีสายที่เชื่อมต่อนะครับขึ้นมาแล้วโอเคครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่างกบจะหาไดโอด ไดโอดอ่ามันเป็นไดโอดช็อกกี้นะตัวนี้น่าจะเป็นไดโอดช็อกกี้แต่ไม่รู้เบอร์อะไร นะครับไม่ได้ดู แต่ว่าก็รู้แล้วว่าอะไรมันเสียจุดไหนเสียนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ รู้จุดเสียจุดเสียก็ เอานำไปต่อยอดไปเช็คได้ครับ อาการนี้นะครับ ถ้าเจอปัญหาอย่างช่างกบนะครับ ขอบคุณเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ